เฮ้ยทุกคนมาดูนี่ คือแบบโอ้โหเป็นไปได้ดูแต้มนะทุกคนดูแต้ม อีกแค่แต้มเดียว โอ้โห มันไม่ให้ผมเลยอ่ะอีกแค่แต้มเดียวคือแบบมึงคือแบบเอาตีนอ่ะเอาตีนถีบพิบขึ้นแล้วแต่มันไม่ทำโอ้โหอีกแค่แต้มเดียวเหลือไว้ทำป้าป๋ามึงเหรอครับน้อง มาเข้าเรื่องของเราก่อนดีกว่านะครับทุกคนสำหรับวันนี้เมืองคนดังก็มาดันแต้มอีกแล้วนะครับวินาทีขึ้นแต้ม เจ็ดพัน นะครับทุกคนบอกเลยว่าอาถรรพ์แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน อยากให้ทุกคนดูคลิปนี้จนจบมากๆก่อนจะไปดูนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ผมแล้วก็กดกดคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าผมต้องมีอะไรแก้ไขผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าเสียงมันดังหรือว่าเสียงมันเป็นยังไงหรือว่าในคลิปผมต้องแก้ไขอะไรต้องปรับอะไรก็สามารถเม้นบอกได้นะ เพราะน้องๆสามารถเม้นคุยได้นะครับทุกคนผมจะไล่อ่านทุกเม้นเลยนะครับทุกคนมีข้อผิดพลาดอะไรก็สามารถบอกผมได้คลิปหน้าให้ผมไปทำอะไรก็เม้นบอกได้นะครับก่อนจะเข้าไปสู่เรื่องเกมนะมีน้องคนนึงทักมาหาผมนะครับว่าผมอยากเป็นแบบพี่ต้องทำยังไงครับผมขอบอกเลยนะว่าถ้าเราอยากทำคลิปด้านนี้เราต้องตั้งใจเอาใจใส่คลิปตั้งใจดูรายละเอียดคลิปแล้วก็คิดคอนเทนต์ที่แบบว่าดีๆอย่าให้มันมีคำหยาบก็ดีนะครับทุกคนเพราะว่าน้องๆเขา เจ็ดแปด ขวบดูเยอะนะผมแนะนำว่าใครจะทำก็คือเอาใจเราลงไปทำถึงยอดวิวมันไม่เยอะประมาณร้อยหรือว่าประมาณสิบกว่าคนยังไงเราก็ภูมิใจที่เราได้ทำแบบว่าได้เต็มที่แล้วผมขออย่างเดียวนะครับคิดให้มันสร้างสรรค์แล้วก็พยายามอย่าเอาเรื่องไม่ดีลงไปในคลิปมากเพราะว่าน้องๆเด็กๆเขาดูเราเยอะนะครับผมขอแค่เนี้ยแหละมันสังคมตอนนี้มันก็ไม่ดีอยู่แล้วอย่าให้มันไม่ดีกว่าเดิมเลยนะ โอเคสาระก็มีนะช่องผมอ่ะอืม ชะแวบมาในเกมตอนนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเข้าสู่เนื้อเรื่องดักทันทีตอนนี้เมืองคนดังของเราก็มาเปลี่ยนเป็น เอ็ม หกสิบ นะครับเนื่องจากมันเล่นง่ายผมชอบนะครับแมปนี้มาเนื่องจากผมบอกว่ามันเป็นอาถรรพ์นะครับขาดอีกแค่แต้มเดียวผมเลยตัดสินใจลงลงไกลๆแต่มีตัวโดดมาใหม่จังหวะนี้ผมปาดไปเข้าหัวครับทุกคนโอ้โหขนาดผมลงมาไกลแล้วนะมันยังมีคนตามมาอีกว่าทุกคนอย่างนี้งานหยาบแล้วผมต้องรีบเคลียร์นะครับไม่อย่างนั้นเพื่อนมันอาจจะมาซ้อนไอ้ตัวนี้ได้นะวิ่งวิ่งวิ่งครับทุกคนหาตัวผมพยายามฟังเสียงเท้าเพราะผมไม่ได้ใส่หูฟังนะผมก็เลยแบบฟังเสียงเท้ามั่วๆเดาคาดเดานะครับแล้วผมคาดเดาถูกต้องด้วยนะครับทุกคนนี่เจ็บหนักมากนะครับยิงเม็ดเดียวตุยนะครับนี่ไงตุยจริงด้วยครับมาอย่างนี้ผมว่ามีเพื่อนมันมาแน่เลยนะครับเพราะว่าเพื่อนมันตายแล้วตรงนี้มันต้องมาแน่นอนนะครับเพื่อมาเก็บผมนะผมว่าผมต้องใจเย็นๆแล้วระมัดระวังตัวมากกว่าเดิมแล้วนะผมว่าผมมาไกลแล้วนะผมจะไม่ยอมถอยครับทุกคนผมต้องเดินหน้าต่อไปทำคลิปต่อไปอย่างตั้งใจนะครับรู้สึกว่ามันจะคนละเรื่องป่ะชาวแวบมาตรงนี้นะครับทุกคนเราก็มาฟาร์มของก่อนเลยนะตอนนี้ผมต้องการชิปอัพปืนสุดๆนะ เอ็ม หกสิบ ผมไม่มีชิปนี่ถือว่าโคตรกังโคตรโสกังเลยนะครับเวลาทุกคนอยู่ตามลำพังก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะมีผมอยู่ข้างๆนะเออมันเกี่ยวอะไรกัน แต่มาตรงนี้นะครับทุกคนผมหาชิปต่อนะ ตอนนี้ผมได้มาแล้วหนึ่งอ่ะนะเอามีตัวนะครับทุกคนทุกคนดูช็อตนี้ดีๆบอกเลยว่าโคตรตึงนะครับดูนะ ผมยิงมันไปนะ ตอนนี้ยิงไปยิงไปยิงไปเจ็บหนักมากเปิดโคโน่ผมยิงแบบล็อกหัว ล็อกหัวโคโน่ล็อกหัวเวอร์แค่ไหนคิดเอา เออดูความตึง ดูความตึงของเมืองคนดังครับ แค่นั้นแหละเออช็อตนี้บอกเลยไฮไลท์ของคลิปนี้แล้วบอกเลย ถ้าคลิปไม่ดังนะ ผมให้เลยทุกคนเอามีดนะ มาปาดแตงโมให้ผมกินนะครับ เออ เอ้ย ผมไม่ค่อยชอบแตงโมเท่าไหร่ผมชอบองุ่นนะทุกคนซื้อแตงโมแต่ตอนนี้ผมจะตุยแล้ว โอ้โหตักไอโวไม่ทะลุไอโวมาแล้วก็แล้วคอยดูนะ พอผมตายปุ๊บนะ ไออีกคนหนึ่งที่อยู่ฝั่งนู้นทุกคนคอยดู ลูกแคนเมืองคนดังนะครับ จะเก็บสีให้ทุกคนดูนะ ตอนนี้ดีดไปอย่างเท่นะลูกซองยาวเวลสามของเขาแล้วดีดโตดติดเอาเรียบร้อยตุย อาถรรพ์ของกูเอาอีกแล้ว เริ่มใหม่อีกแล้ว โอ้โห ลบ โอ้โห ลบสิบว่ะทุกคน เริ่มมาอีกเกมหนึ่งมาถ่ายแอคแรงแกนแบบตึงๆ น้องเราจะแบบว่าเอาแชมป์กันเกมนี้มา เอฟ ซี ที่รักโปรดจงเชื่อในตัวพี่ แล้วกดไลค์แล้วพี่จะพาแชมป์เกมนี้ให้ดู อาถรรพ์พี่ก็จะไม่สนเพื่อคนดูนะครับทุกคนแล้วทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ได้มากแน่นอนครับ ไปดูครับผมผมจะไม่ยอมแพ้ไม่ยอมถอยกับสถานการณ์อย่างนี้ อาถรรพ์เหรอ เดี๋ยวผมจะทำลายมันเองนะครับ ทุกคนมา จังหวะนี้ผมนะครับ ผมใจเย็นนะครับ ทุกคนโดดเลย ในเมื่อมันไม่บวก แบบว่า save แต้มตั้งใจ save แต้มแล้วมันไม่บวกไล่งัดเลยครับทุกคน เออ เปลี่ยนวิธีนะ เวลาแรงแรงลบรัวๆเปลี่ยนวิธีการเล่นนะครับ ทุกคนจาก save แต้ม จากแคมป์ไม่ต้องครับ ไล่ยิงแม่งเลย โดดลงมาถึงพื้นจังหวะนี้หาปืนเลยครับ หาปืนที่ถนัดเลยนะครับทุกคนมาเราเก็บปืนรัวๆเราแบบรีบไปไล่ฆ่าเลยนะทุกคนตอนนี้ผมหิวคิวสุดๆแลกเกาะสามไปเลยมาตอนนี้ผมมีเกาะสองแลกไปเกาะสามเพื่อไปงัดเอ้า อะไรวะโอ้โห ทุกคน กูเพิ่งแลกไปแม่งวิ่งมาเจอพอดีเลยอะ อะไรวะเกม ดีดไปช่วยก่อนนะ มีเสียงเท้าขึ้นบนหัวน้องผมนะ ตอนนี้ผมดีดมาแล้วครับทุกคน จังหวะนี้ยังไง ผมบอกให้น้องผมยื้อไว้นะ เพราะว่าน้องเขาเจอคนนะ ตอนนี้ผมบอกให้ยื้อแล้ว ผมก็ถอยออกลงมาอย่างค่อยๆนะ ถ้าเราแบบวิ่งลงมาเราอาจจะเลยนะครับ ทุกคนนี่น้องผมรอแล้ว แล้วผมบอกผมมาแล้วแล้วผมมาปาดหัวแบบตึงอ่ะ ถ้าคลิปนี้ไม่ดังนะ เออ เอาโอ้โหชิบหายแล้ว โอ้โห กูกำลังจะโม้เลยมึงอย่าพึ่งดิ อุ้ย เจ็บมาก สกัดดาวรุ่งเมืองคนดังจริงๆ ถ้าไม่เอออะไรนะ ถ้า กระหล่ำปี ในนา เออ ใช่ เออ นะ เออ กลับมาตรงนี้นะครับทุกคนผมมาแอบอยู่ตรงนี้เพราะว่าถ้ามันชุบเพื่อนเสร็จแล้วมันมีโอกาสมาสูงนะเนื่องจากแบบว่ามันต้องวิ่งขึ้นมาชาร์จเรานะตอนนี้ผมก็วิ่งลงไปแล้วมันมาแบบ นิ่มอะคือแบบนิ่มจัดเลยปาดหัวแบบตึงๆแบบ หมดคำจะพูดอะทุกคนคือมันจะตึงเกินไปไหมอะเมืองคนดังอะ เฮ้ย ปาดหัวก็คมเล่นก็เก่งเสียงก็หล่อดีทุกด้านขนาดนี้แต่ยังไม่มีแฟนไหนๆก็ไหนๆละรีวิวหน่อยละค่ะโสดครับโปรดจีบอืมปัญญาอ่อนละกูหยอกเล่นนะครับทุกคนเออ ไม่อยากมีแฟนครับแม่งเจ็บครับอืมอ้าวเข้าเรื่องของเราจะนาแนวเศร้าทำไมวะเออ เมืองคนดังมันแนวเฮฮาอยู่แล้วยิ้มเข้าไว้ดีเออมาทุกคนจังหวะนี้นะเมื่อกี้มีตัวโดดมานะไอตี้นั้นผมต้องเอามันให้หมดตี้นะผมมั่นใจเลยอยู่ข้างหน้านี่ไงผมว่าแล้วเห็นไหมทุกคนจังหวะนี้ผมเปิดแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะยิงไปนะทุกคนผมคิดว่ามันจะขับรถนะครับไม่ขับเฉยถ้าเป็นผมนี่ผมขับรถแล้วหนีซิ่งแล้วนะครับทุกคนมาตอนนี้มันวิ่งไปนะผมก็วิ่งไปแบบงัดกับมันเนี่ยผมแบบไม่เกรงกลัวอะไรนะครับทุกคนงัดหัวแม่งเลยนะแต่ว่ามันไม่โผล่มัน snipe อะทุกคนมัน snipe เอาผมอย่างเดียวเลยไอตัวเนี้ยทำทรงมานี่เดี๋ยวโดนระเบิดผมบอกเลยเอ้า มันเสือกรู้อีกนะ โอ้โหอย่างนี้เล่นยากแล้วนะครับทุกคนมาผมแบบว่ามาโผล่มาน้องเอ้ยพร้อมงัดหัวตอนเนี้ยมา จังหวะนี้ยังอะโอ้โหไม่อยู่ไกลจัดเลยไอ้วอก็ไม่มีโอ้โห วิ่งเข้ามาแอบอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับโอ้โหมันแบบเล่นเป็นเลยอะ มันไม่เชิงเป็นหรอกโอ้โหแต่มาจังหวะนี้มายิงไปโอ้โหยิงว่าวอย่างนี้จบครับทุกคนจบอย่างนี้ขึ้นรถด่วนอ้าว โอ้โห แหกปากเกือบตุยไหมล่ะกูมานี่คือสองร้อย ไอ คิว แล้วกระโดดมาตรงนี้ปาดตุยไปดิตุยไปดิ เออโหเมื่อกี้นี่ลุ้นแทบฉี่ราดกระโดดขึ้นไม่ขึ้นมาครับทุกคนเอาใหม่ครับผมตอนนี้ยังไงเมืองคนดังเราก็แบบ ใจเย็นๆอย่าไปหัวร้อนกับเกมตอนนี้นะครับผมเจอคนนะครับทุกคนแล้วผมก็สโคบหาเขานะครับแล้วเขายิงกล เฮ้ยทำไมกูยิงมันไม่ได้วะมันยิงกูได้อย่างเดียวเลยโอ้เกมอะไรของมึงวะโอ้โห กูสโคบไปนี่ไม่เจอใครแม่งมันยิงกูเลือดดุนรัวๆเลยมึงยิงกูมาจากไหนวะกูเริ่มไม่ไหวกับมึงแล้วนะเฮ้ย โอ้แม่งอะไรของมันวะทุกคนโอ้ กูแม่งสโคบไปแม่งมันยิงกูเลือดเหลือมิลเดียวเลยเมื่อกี้ แม่งกาจะยิงฝ่ายเดียวจนตุยเลยมั้ง โอ้โห scope ก็แม่งไม่ติดล็อกเป้าอะไรวะเกมล็อกเป้าหรือว่าเกมแบบแอบยิงวะ โอ้เย็ดแค่อะไรวะมาเอาใหม่ครับเราจะไม่หัวร้อนนะครับทุกคนมาตอนนี้เราก็ใจเย็นๆเก็บของปั๊มยานะครับวิ่งเข้าวงไป ขับรถนะครับให้น้องเขาแบบอยู่ข้างหลังเรานะเราก็ไปนะครับทุกคน มาแล้วเอาจังหวะนี้เราเจอคนนะครับข้างหน้าผมผมกระโดดไม่ใช่กระโดดนะผมจะชนมันแต่ว่า ผมกระโดดนั่งมานะครับทุกคนนั่งไปหนึ่งจังหวะนะแล้วตอนนี้เขาก็วิ่งออกมายิงผมโอ้โหกูยิงโดนเม็ดเดียวแรมโดนลัด โอ้โห กูพยายามไม่หัวร้อนแล้วนะทุกคน แม่งอู้ มันยิงกูโดนอย่างเดียวเลยอะ อะไรวะ เฮ้ย กูยิงติดโคโน่ มันยิงอัดตัวกูเต็มๆเลย เมื่อกี้เห็นไหม แม่งมันกระโดดโผล่ออกมายิงกูได้ กูกระโดดสวนมันแม่งติดโคโน่เต็มๆเลยผึบผึบเพื่อ โอ้โห ตัดมาช็อตนี้เอาใหม่ เราจะไม่หัวร้อนมา เราจะไม่หัวร้อนแล้วจริงๆนะครับทุกคน ยิงไปนะครับ แตกไปหนึ่งนะครับ ตอนนี้เมืองคนดังมีกำลังใจขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เราน่าจะได้คลิปดีๆไปให้ทุกคนดูกันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็สโคบไปนะครับ ไม่เจออีกแล้ว เราจะไม่หัวร้อนครับทุกคน เราต้องใจเย็นๆไว้นะเออ เราต้องห้ามหัวร้อน มันก็แค่เกม เราเพิ่งเล่นเพื่อสนุกนะครับ เข้าใจไหมทุกคน เอฟ ซี ของผมก็อย่าใช้อารมณ์ในการเล่นเกมนะครับ ตอนนี้นะครับเราเจอคนนะครับ เราใจเย็นๆนะ เรามาอ้อมมาดูตรงนี้ก่อนนะครับว่ามีหรือเปล่าไม่มีนะครับ โอ้โห ไม่เป็นไรนะ เราโดนเสียกแต่เราก็ต้องใจเย็นนะครับทุกคนนะ ไม่เป็นไรนะครับ เราใจเย็นๆ เราใจเย็นพอนะครับ เราใจเย็นพอ เรากระโดดตั้งไอวอลถอยออกมามาช่วยน้องเขาก่อนนะครับ ตอนนี้ผมยิงไปโป้ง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 เจ็บหนักมาก ผมก็ใจเย็นๆนะครับ ทุกคนไม่เป็นไร เราเจาะไอวอลแบบชิวๆนะ เราไม่ต้องหัวร้อนนะครับ เราไม่ต้องใช้อารมณ์ในการเล่นเกมนะครับ ทุกคน เราต้องบรรลุธรรมะกระจุกจิตกระชากเสื้อในกางเกงนะครับ แล้วเราก็เจอคนอีกนะครับ เราปาดไปล่วงไปครับ ทุกคนแล้วซ้ำไปเราก็ตั้งไอวอลปิดนะครับ เพื่อเป็นความไม่ประมาทของเรานะครับ ทุกคน เนื่องจากถ้าเราประมาทเราอาจจะตุยได้นะครับ อาจจะโดนหลอยได้นะ เพราะฉะนั้นระหว่างที่ทุกคนเก็บไอวอลเก็บของหรือว่ากำลังนั่งขี้กินเห็ดนะครับ ทุกคนกรุณานะครับ ตั้งไอวอลปิดนะครับ หรือว่ากดย่อๆย่อๆมันจะได้ล็อกหัวไม่ได้นะครับ ถึงมันยิงมาเราก็สามารถตั้งตัวทันได้ครับ สาระก็มานะครับ ทุกคน ตอนนี้นะครับมาตอนนี้ผมเจอคนแล้วผมวัดหัวแบบตึงๆลากหัวแบบเทพๆแล้วก็ตุยไปเป็นที่เรียบร้อยครับไอตัวนี้ มาครับทุกคนเราใจเย็นๆนะครับ เราไม่ต้องรีบร้อนโอ้โหไม่เป็นไร ธรรมะธรรมะ ธรรมะนะครับขี้หลอยก็ไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยเขานะ เราเป็นธรรมะธรรมะธรรมะธรรมโมเออใจเย็นๆสไนก็ไม่เป็นไรเอาใหม่ นี่ไงเพื่อนเราตุยเป็นที่เรียบร้อย น้องผมตุยนะครับ ผมก็จะเย็นๆค่อยๆดัน ค่อยๆเล่นนะ ตอนนี้ไม่มีเพื่อนแล้วผมก็เลยตัดสินใจนะครับ มาอยู่ตรงนี้เช็คก่อนแล้วก็ตั้งไอวอลปิดเอาตัวนี้ก่อนนะ เอาของไอวอลของน้องผมก่อนนะครับ เนื่องจากไอวอลผมเหลือแค่สิบกว่าลูกนะครับ ผมต้องการสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นะครับทุกคน แต่ว่าผมรู้สึกว่ากระเป๋าผมจะเต็มแล้วนะครับ ไอวอลผมก็ปล่อยแค่นี้แหละครับทุกคน เก็บไม่ได้แล้วนะ ผมก็เลยตัดไอวอลเข้าไปในวงแล้วมีตัวดักผมข้างหน้านะครับ ผมก็ใจเย็นพอนะครับทุกคน รอมันกระโดดออกมาปุ๊บผมก็ยิงไปนะโป้ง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 นะครับทุกคน แล้วโดนหลอยอือ อ๋อ ธรรมะธรรมะนะครับไหนเอ่ยไม่โผล่เลยนะคนขี้หลอย ไม่โผล่เลยนะครับอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราให้อภัยนายนะถ้านายปรับตัวเออ มาจังหวะนี้นะครับผมก็ใจเย็นๆเช่นเคยนะผมหลอกล่อนะครับผมเช็คนะครับเรียบร้อยนะครับว่าไม่มีตัวผมก็เลยตัดสินใจนะครับตั้งที่ดีดนะครับทุกคนแล้วก็กระโดดไปไกลๆนะครับแต่ว่าโดน snipe อีกแล้วเออ snipe ไอตัวเดิมเลย เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยเคาะเก่งจริงๆนะเออ อ้ายใจเย็นๆไม่เป็นไร ท้ายวงมึงเจอกูแน่ไอเด็กเปรตอืม ไม่เป็นไรนะคะเมื่อกี้ใครมาเข้าสิงผมก็ไม่รู้นะผมตอนนี้ผมก็ใจเย็นนะครับทุกคน เอ็ม หกสิบ คู่ใจของผมนะผม scope หาไอ้ sniper ที่มันยิงกูเมื่อกี้นะครับมา มันขี้หลอยตั้งแต่ต้นเกมแล้วเนี่ยเออเหอะมาตอนนี้เหลือสาม สอง หนึ่ง สองหนึ่งไม่ถือว่าลุมก็แค่เอากล้วยเข้าปากมา บอกเลยให้เลยกูให้เลยสองหนึ่งอืมมา มาเลยครับตอนนี้มาเลยไม่กล้าโผล่เลยล่ะเออดูนะครับอืมผมจะแบบแอคใส่มันเลยคอยดูผมจะแอคใส่มันเลยไอ้พวกนี้เนี่ยไอ้พวก snipe กินเกียนนี่มาอยู่บนบ้านนะผมเห็นแล้วตัวหนึ่งนะทุกคนผมล็อกหัวอยู่แต่ว่าโอ้โห snipe ตัวเก่าเจ้าเดิม อืมเยี่ยมมึงทำให้กูโมโหแบบขั้นสุดขีดเลยล่ะไอ้เปรตเอ้ยมามาโผล่มานี่โผล่มานี่เห็นไม่โผล่ด้วยนะยิงไปนี่ล่วงไปดิไอ้ไฟมึงมา มาเลยกูไม่ไหวกับมึงแล้วสไนแม่งคอเก่งชุบขึ้นมาตัวเองก็กูไม่แคร์กูไม่สนอะมาดิมาไอ้วอลปิดไปอีกหนึ่งจังหวะมามึงมายิงไปตึ้ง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 นี่ไงหัวแตกไปดิไอ้ไฟมามึงดันมามึงก็ดันดันมาเลยมึงดันมากูพร้อมอยู่แล้วกูพร้อมแล้วมาโผล่ออกมามาอยู่ไหนยิงไปนี่โอ้โหลากไม่โดนไม่เป็นไรตั้งไอ้วอปิดไปก่อนหนึ่งจังหวะแล้วก็ไม่เป็นไรตั้งไอ้วอไปอีกหนึ่งจังหวะแล้วยิงไปยิงไป ยิงไป มาขี้หลอยจริงๆเดี๋ยวเจอแน่บอกเลยระเบิดไประเบิดลูกรักขว้างใส่มันลูกยิงไป ตูมไม่โดนอะไรเลยแล้วก็ขว้างไปอีกตูมโดนกูเต็มเต็มเลยตูมไป มาโผล่ออกมาดิออกมาครับแน่จริงคุณก็ออกมาเลยผมพร้อมแล้วพร้อมงัดจากคุณเต็มที่เลยตอนเนี้ยมาตัวสุดท้ายแล้วหนึ่งหนึ่งบอกเลยผมจะใช้ step แบบเกียร์นี่ไงมาดิกูจะเต้นใส่แม่งเลยทุกคนนี่ไงมาเต้นใส่แม่งโอ้เต้นไม่ทันเว้ยคือมันเกิดก่อน อีมาดิโชว์แบบตึงขนาดนี้ต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วมั้งทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปแบบตึงๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน